อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ระหว่างท่ามกลางใจของคนได้ ต้องเป็นคนที่เสียสละ เฮ็ดเพื่อผู้อื่น รับใช้ผู้อื่นได้ นอบน้อมต่อผู้อื่นได้ นั่นแหละ จั่งว่าอยากนั่งอยู่กลางใจคนได้นั่นน่ะ ต้องเป็นคนเสียสละ บ่แม่นเห็นแก่ตัว <coughs> เขาสิเคารพนับถือเฮาโดยบ่ได้ใช้อาวุธ โดยบ่ได้บังคับ โดยบ่ต้องใช้อำนาจใดๆ มีแต่ความเห็นอกเห็นใจเข้าใจซึ่งกันและกัน และทำประโยชน์ต่อผู้อื่นเท่านั้น ตัวนี้ต่างหากที่สามารถอยู่ระหว่างกลางใจของคนได้ ว่า <coughs> ทำเพื่อตนเอง บ่มีผู้ใดจดจำ แต่ว่าทำเพื่อผู้อื่นนั่นน่ะ จดจำตราบเข้าสู่พระนิพพาน นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นน่ะ ก็คือเนติอันเป็นแบบอย่างของเฮาเอง ก็คือพระพุทธเจ้า นั่นแหละ พระตถาคตเจ้า พระพุทธเจ้าเท่านั้น ว่าเฮาให้หนักแน่นมั่นคงในธรรม ในความจริง <coughs> ธรรมคือความจริงของทุกสรรพสิ่งทั้งปวงนะ บ่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืน เกิดแล้วดับเบิด แตกดับสลาย คนก็ตายเบิด สัตว์ตายเบิด ต้นไม้ก็ต้องตายเบิด แม้แต่โลกนี้ก็ยังต้องดับสลายคือกัน นั่นแหละ เฮาจึงมั่นคงหนักแน่น เฉพาะความจริงเท่านั้น ว่าบ่เข้าข้างไผ บ่ย่อหย่อนอ่อนข้อให้ไผต่อความจริง ว่าบ่มีความลำเอียง เสมอกันเบิด ว่าก็ว่าต่อหน้าโลด เข้าใจก็เข้าใจ บ่เข้าใจก็ซ่าง นะ เนาะ ยายเจียว <laughs> นั่นแหละ พุทธเจ้าเฮาเกิดมานี่ มากมายหลายพระองค์แล้ว แต่ว่าพระพุทธเจ้าเฮาน่ะ เป็นแต่เพียงแต่บอกทางเท่านั้นเด้ หนทางแห่งความเป็นเช่นนั้นเอง จึงเรียกว่าพระตถตา คำว่าเป็นเช่นนั้นเอง ก็คือมันบ่เป็นอย่างอื่นเลย มันสิเป็นไปตามที่มันเป็น คือความจริงที่มันเป็น คือสัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น นี่คือตถตา ความคิดทั้งหลายที่มีความไหลไป คิดไปถึงบุคคลที่รัก และสัตว์ที่รัก สิ่งของที่รัก ย่อมก่อเกิดความทุกข์ ย่อมก่อเกิดภพ ย่อมก่อเกิดอารมณ์ความรู้สึก ในความยินดี ในความพอใจ นี่มันเป็นแบบนี้ นี่เอิ้นว่าตถตาของใจ ของความคิด เฮาคิดเนี่ย ถึงบุคคลที่รัก ห่วง กังวล วางอนาคตไว้ให้ เร่าร้อน ย้านตั้งแต่เขาบ่เป็นแบบนั้นแบบนี้ ย้านตั้งแต่เขาบ่ดี แต่ว่าบ่ได้คิดถึงว่า ถ้าเขาบ่กระทำของเขาเอง เขาก็บ่พ้นของเขาเอง คือทุกข์ ลืมคิดว่าเจ้าของเองก็ต้องตาย มันก็เลย ความคิดทั้งหลายจึงก่อเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจมั่ง บ่พอใจมั่ง ภพทั้งหลายก็เลยเกิดขึ้นภายในใจของเฮาในขณะที่มีชีวิตอยู่นี่แหละ เวียนว่ายหมุนไปหมุนมา เกิดดับเกิดดับ คำว่าเกิดดับเกิดดับ คือความคิดก็เกิดดับ ภพก็เกิดดับ บ่แม่นตายแล้วจั่งไปเกิดไปดับ เกิดดับอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าสำคัญที่สิตายตอนอารมณ์ใด ตัวนี้ต่างหากเป็นที่ไปของหมู่สัตว์ พวกเฮานี่แหละสัตว์ก็เลย ความคิดของเฮาไปเกาะติดถึงบุคคลที่เฮาฮัก สัตว์ที่ฮัก คนเลี้ยงหมาก็คิดถึงหมา ปรุงแต่งไปกับหมา เกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจในหมา หรือยินดีในหมา หรือบ่พอใจในหมาว่าหมามันป่วย หมามันจ่อย หมามันเฒ่า หมามันมีเห็บ มันมีหมัด จั่งซี้ เกิดความบ่พอใจเด้ กูสิหายานั่นไปฉีดบ่ ฆ่าบ่ นั่นนี่บ่ หาระหว่างท่ามกลางตายในใจขาดในขณะนั้น เจ้าของก็สิไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเด้ มันบ่ธรรมดาเด้ ดีบ่ดีมันเหวี่ยงเข้าสู่นรกพร้อม มันบ่แม่นแค่สัตว์เดรัจฉานเด้ มันมีมากกว่านั้นอยู่ เนี่ย แต่ว่าเฮาเว้าคร่าวๆ ไว้ <coughs> เป็นห่วงบุคคลที่รัก ลูกหลาน วางแผนการและอนาคตไว้ อยากให้มันเป็นจั่งซั้น อยากให้มันเป็นจั่งซี้ ถ้ามันเฮ็ดไปได้ดังที่เจ้าของยึดมั่นถือมั่น ตามที่ความพอใจเอาไว้ได้ ก็ดีใจนะ ถ้าตายตอนที่ดีใจว่าลูกหลานจั่งซั้น ก็ไปเป็นเดรัจฉานเด้ มันธรรมดาเด้ ถ้าเกิดความบ่พอใจในลูกเต้าเหล่าหลานที่วางไว้ มันบ่เฮ็ดนำ สูนให้มันแบบนั้น ถ้าตายในขณะนั้น อารมณ์จิตในขณะนั้น ไปนรกเลยเด้ นี่แหม ถ้าเฮาบ่อยากเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเฮาบ่อยากมาข้องแวะ ผูกพัน เกี่ยวพัน อาลัย ผูกพันกันอิหยังอยู่ในนี่ พยายามอยู่กับตนเอง เนี่ย นั่นแหละจั่งว่า เพิ่นได้แต่เป็นเพียงผู้แนะนำ ส่วนการกระทำเขาก็ต้องทำของเขาเองเด้ การกระทำนี่หมายเอาทั้งใจนั่นแหละเป็นใหญ่ก่อน เอาทั้งความคิดเป็นใหญ่ ทุกอย่างเกิดจากความคิดเบิดนี่แหละ <coughs> ความคิดนี่หาหม่องสุดบ่ได้เด้ ไว เร็ว คาดบ่ถึง นั่นแหละ ถ้าเฮาพยายามอยู่กับตัวเอง โดยอาศัยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องอยู่ เอิ้นว่าวิหารธรรม โดยภาษาธรรมว่าวิหารธรรม เอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องอยู่ เอาลมหายใจ รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นเครื่องอยู่มั่ง อยู่ในอาการปีติ จุดอารมณ์มั่ง อยู่ในความอิ่ม ความปราโมทย์ ความจิตที่บ่ทันได้มีสิ่งใดกระทบกระทั่ง แต่ว่าเอาจิตสู่จิต ก็คือเฝ้าสังเกตความคิดของเจ้าของ บ่ให้มันคิดไป แต่อาศัยโดยกายเนืองอยู่กับลมมั่ง โดยอาศัยโดยความรู้สึกแห่งกายมั่ง เนืองอยู่กับอาการปีติมั่ง เนืองอยู่แค่นี้เนี่ย ภพชาติมันสิบ่เกิดเด้ นี่แหละ มันเป็นของมันแบบนี้ มีตถตาอันหนึ่ง ความเป็นเช่นนั้นเอง เพราะว่าหยัง ความคิดของเฮาบ่ไปติดในบุคคลสัตว์สิ่งของ สร้างอารมณ์บ่ได้ อันนี้มันอยู่กับตนเอง อยู่กับลมมั่ง อยู่กับความรู้สึกแห่งตนมั่ง อยู่กับอาการปีติปราโมทย์แห่งตนมั่ง เกิดบ่ได้ แต่จั่งซี้ หมายถึงภพเกิดบ่ได้นะ ถ้าเฮาตายในตอนที่เฮาอยู่แบบลักษณะนี้ปุ๊บ อย่างน้อยๆ เฮาก็ต้องเป็นพรหม ดีบ่ดีก็ยิ่งประเภทว่าฟังธรรมไปเรื่อยๆ ฟังธรรมไป ฟังธรรมไป อยู่กับลมหายใจมั่ง อยู่กับอุณาโลมมั่ง อยู่กับความปีติปราโมทย์มั่ง คือความเสวยสุขในนามกาย เกิดความลึกซึ้งเข้าถึงความสงบเย็นของเจ้าของ พอดีตายใจขาดเป็นอรหันต์เลย บ่ต้องกลับมาเกิด มายุ่งบ่เกี่ยวกับไผเลย แล้วเฮาจึงฝึกหัดตนเอง เนี่ยหนทางเมื่อสัตว์ทั้งหลายฮู้แล้วว่าจิตความคิดนี่เป็นใหญ่ เฮ็ดให้เจ้าของเกิดเอง เจ้าของได้นำเจ้าของเกิดเอง ก็ฮู้แล้ว เมื่อมีความเกิดขึ้นของหมู่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อมีความเกิดขึ้นของเฮาเอง ก็ต้องมีความบ่เกิดได้คือกัน เพิ่นก็บอกวิธีแนวทางแล้ว วิธีทำ วิธีทำเพื่อความบ่เกิด กลับเป็นวิธีที่บ่ได้ยาก กลับเป็นวิธีที่บ่ต้องไปอาศัยสิ่งใดอีก กลับเป็นวิธีที่ต้องอาศัยแค่สติเจ้าของเอง สติคือความนึก นึกถึงลมหายใจเข้า นึกถึงลมหายใจออก บ่ได้ไปอาศัยผู้อื่นเลยเด้ ตัวเองล้วนๆ นี่เห็นบ่ล่ะ เจ้าของก็ยังเกิดมาเองโดยลำพังเจ้าของเอง คิดเอาเอง วาดฝันยึดมั่นถือมั่นอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของเอาเอง มาเกิดก็มาเกิดเอาเอง เมื่อสิบ่เกิดก็ต้องบ่เกิดเอาเองคือกันเด้ นี่แหละจั่งว่าพวกเฮาทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน อยู่ในสถานะใดก็ซ่าง อยู่ในความอาการใดก็ซ่าง ยืนเดินนอนนั่ง ทำการทำงานได้ทั้งเบิดเลย เนี่ย เพราะว่ามันอยู่กับตนเอง ก็ฮู้แล้วว่าความคิดเป็นใหญ่ ความคิดพาเกิด แต่หยุดคิดได้มันก็บ่เกิดนั่นตั๊ว เนี่ย จั่งว่า เป็นหยังคือยังพาพวกเฮาเฮ็ดสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อผู้อื่นมั่ง ให้ฮู้จักเสียสละความเห็นแก่ตัว ให้ฮู้จักเสียสละอารมณ์ ความจริงมันให้มัน ความจริงจริงๆ เลย ถึงมันเลยนั่นน่ะ ก็คือให้ฮู้จักเสียสละอารมณ์ความรู้สึกที่ยินดีพอใจ อันนั้นของกู อันนี้ของกู อันนั้นของกู เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มามันเมื่อย แบบนั้นแบบนี้ แล้วก็เข้าใจว่า กูเมื่อย แต่กูสิเฮ็ดไปหยัง นี่มันเฮ็ดเพื่อตนเองนี่มันยังเกิดอยู่ ถ้าเฮาเฮ็ดเพื่อผู้อื่นโดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทน อันนั้นแหละ บ่มีความเข้าไปยึดมั่นถือมั่น บ่มีอารมณ์ความรู้สึกในความหึงหวงพอใจไว้ หยังก็แล้วแต่ และจึงบอกพาเฮ็ดแต่ประโยชน์ ประโยชน์ผู้อื่น บ่ต้องประโยชน์เจ้าของดอก นั่นแหละครับ บ่ซั้นมันสิถิ่มเจ้าของบ่ได้เด้ ต้องเฮ็ดประโยชน์ผู้อื่น เงินหามาได้ ตามแต่เก่าแล้ว ตั้งแต่เฮาบ่เคยได้ยินฟังธรรมนี่ เฮาบ่ฮู้จักดอก คำว่าเสียสละ บ่ฮู้จัก จาคะ คำว่าตัดออกจากความเป็นอัตตาตัวตน ในความเข้าใจว่าเป็นของเจ้าของ เฮาสิบ่ฮู้จัก แต่ว่าเอาของให้ผู้นั้นผู้นี้ ก็ให้เฉพาะบุคคลที่ยินดีพอใจซึ่งกันและกัน คนถ้าเว้าภาษาโลกๆ ว่า ถืกชะตากันกูจั่งให้ แม่นบ่ล่ะ ให้ก็เพื่อหวังว่า นั่นแหละ หมู่สิกลับมาฮักตอบฮักแทน ให้ก็เพื่อหวังว่าสิได้สิ่งตอบแทนอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเป็นจั่งซี้ แต่ว่าเฮาทำนี่ เฮาเฮ็ดนี่ เฮาเฮ็ดเพื่อบุคคลทั่วไปเลย บ่ฮู้จักเขา บ่จักไผ บ่มีอิหยังกันล่ะ บ่มีอิหยังกันมาก่อน แต่ว่าเฮ็ดให้ เฮ็ดได้ เฮ็ดเพื่อได้ เฮ็ดโดยบ่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนพร้อม มันก็สบายใจตั๊ว มันบ่เข้าไปยึดแหม มันปล่อย มันวางเลยเด้นั่นน่ะ มันบ่ได้เข้าไปยึด อันนั้นก็ของกู นี่ของกู บัดนี้ คนที่เขาเข้ามาจั่งซี้ ที่เฮาได้เฮ็ดเพื่อเขาไปแล้วนี่ เฮาก็บ่ได้คิดนำตั๊ว จนว่าจำบ่ได้ล่ะ ไผเป็นไผที่เฮาให้ นั่นแหละ บุญหรือว่าความสงบอันนี้ บุญเกิดโดยกายเนี่ย ได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย บุญเกิดโดยวาจา ได้ให้คำแนะนำโดยธรรม แต่ศูนย์รวมมันอยู่ไส ใจ ความคิดเฮานั่นแหละ นั่นแหละ ใจวาจากาย กายวาจาใจ นี่รวมกัน ทำเพื่อผู้อื่นนะ มันสิอยู่ได้ตลอดนะ ถ้าทำเพื่อตัวเองน่ะ อยู่แค่ชาตินี้ อาจจะอยู่ดีมีสุขแต่เพียงชาตินี้ แต่ว่าไปทุกข์ยากลำบากในเมืองผีต่อไป มันธรรมดา จะเป็นเศรษฐีเฉพาะเมืองคน แต่ว่าไปยากจนอยู่ในเมืองผีเด้ ให้มันเป็นเศรษฐีไปตลอดนั่นแหละ เศรษฐีนี่คือเศรษฐีบุญ เศรษฐีสงบ เศรษฐีเสียสละ นี่แหละ คำว่ายากจน กับคำว่าร่ำรวย บ่ได้เกี่ยวกับคำว่าสุขกับทุกข์เด้ คนยากจนก็มีความสุขได้ คนร่ำรวยก็มีความทุกข์ได้ นั่นมันขึ้นจากหยัง ขึ้นจากใจตัวเดียวนั่นแหละ ความพอใจบ่พอใจ ความคิดนั่นแหละ เกิดขึ้นจากความคิดนั่นแหละ ถ้าคิดบ่พอใจ หาหยังมาก็บ่พอใจ บ่ฮู้จักคำว่าพอ บ่ฮู้จักคำว่าปลงว่าวาง มันก็ทุกข์อยู่จั่งซั้นตลอดนั่นแหละ คนเฮามันก็ทุกข์เพราะความคิด เกิดก็เกิดเพราะความคิด สุขก็สุขเพราะความคิด สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่าความคิด ถ้าบ่อยากเกิดก็ต้องหยุดคิดเท่านั้นแหละ ถึงว่าฝึกหัดตนเอง อยู่กับตนเองให้มากๆ ลมหายใจมั่ง <coughs> สมาธิเคลื่อนไหวมีคุณค่ามากเลย ที่พวกเฮาพากันฝึกอยู่เดี๋ยวนี้แหละ สมาธิเคลื่อนไหว จิตตั้งมั่นทั้งๆ ที่เดินไปเดินมา ทำการทำงาน กินข้าว เฮ็ดเบิดทุกอย่าง แต่ว่ามันเป็นหยังคือคำว่าสมาธิ เพราะว่ามันจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่ในกาย ตั้งมั่นอยู่ในการกระทำ สติรู้เฉพาะหน้าในการงาน บ่แม่นทำงานอันนี้ หรือกินข้าวอยู่นี่ แต่ว่ายังคิดถึงผู้อื่น อันนี้บ่ได้เอิ้นว่าเป็นผู้มีสติระลึกรู้อยู่ในตนเด้ บ่แม่นสติรู้ในปัจจุบันเด้อันนี้ แต่ของกินข้าวงับๆ อยู่นี่ แต่ว่ายังคิดถึงผู้นั้น คิดถึงผู้นี้ เป็นแบบนั้น เป็นแบบนี้ บุคคล สัตว์ สิ่งของ ดินฟ้าอากาศ แล้วก็เกิดอารมณ์นั้นๆ นี่ๆ ปุ๊บๆ พับๆ อยู่นี่ บ่ฮู้เด้ นี่แหละจั่งว่าคำว่าสมาธิเคลื่อนไหวนั่น บ่แม่นว่าแต่มันขึ้นอยู่กับความคิดของเฮาเอง ความคิดของเฮานี่จ่ออยู่ในเฉพาะหน้า นี่เฮากินข้าวก็คือกินข้าว กินข้าวก็อยู่ในกินข้าว พิจารณาเบิ่งในนี่ ปลานี่มีก้างบ่ กระดูกบ่ อันนั้นบ่ อันนี้บ่ อันนี้เผ็ด อันนี้แบบนั้นแบบนี้บ่ นี่ นี่ไหม คำว่าสติ มันอยู่ตรงหน้านี่เด้ มันบ่แม่นว่ากินข้าว แต่ว่าพู้นคิดฮอดลูกหลานอยู่พู้น คิดฮอดนา คิดฮอดงัวควาย คิดฮอดสัตว์เลี้ยง อันนั้นบ่เอิ้นว่าสติ นั่นแหละ ก็ฮู้ ฮู้มัน แล้วก็ทำความลึกซึ้งให้มันเข้าใจในตนเองซะ เฮาสุขหรือเฮาทุกข์ ก็เพราะว่าความคิดของเฮาเนาะ นี่แหม สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าเฮาไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้ ก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่งบ่พอใจมั่ง โอ้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ก็เข้าใจก็ เข้าใจแล้วก็ค่อยดึงความคิดนั่นให้มันมาอยู่ในลมมั่ง อยู่ในกายการเคลื่อนไหว ทำการทำงานมั่ง นี่นะ สมาธิเคลื่อนไหวจึงมีคุณค่ามากเด้อ มันสิจดจ่ออยู่ได้ตลอด แต่เก่าเฮากันไปเข้าใจแต่ว่ามันต้องเป็นท่วงท่าลีลา มันต้องเป็นเวลา มันต้องใส่ชุดขาว มันต้องสมาทานศีล มันต้องมีดอกไม้ มีขัน มีนั่น มีนี่ ที่จริงบ่มีเลย ก็คิดเบิ่งแหน่ตอนวันโมโหนี่แหม มันคือบ่ได้มีขัน มันคือบ่ได้ใส่ชุด มันคือบ่ต้องสมาทานหยังก็ได้ มันคือคิดไปเลยได้โลด ปุ๊บขึ้น สูนขึ้นโลด นั่นแหละจั่งซั้น นั่นแหละ ในเมื่อเฮาฮู้เคล็ดลับมันแล้ว มึงกูต้องอยู่ที่จิต สติกำกับจิต หรือจิตในจิต เฝ้าระวังความคิดของเจ้าของเอง มันสิไปไส เฮ็ดไปจนเฒ่าตายนั่นแหละ ถ้ามันบ่มีเครื่องอยู่เครื่องเกาะ ก็เกาะลมก่อน เกาะความรู้สึกเจ้าของมั่ง แล้วก็เฝ้าสังเกตตัวเองในความคิดเจ้าของเองนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่ไปไสดอก ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ตลอด ตลอด ตลอด ภพก็ถูกตัดสั้นลง สั้นลง ความคิดนั่นแหละก่อภพก็เลย ก่อเกิดอารมณ์ อารมณ์นั่นแหละคือภพ เกิดตอนที่เฮาเป็นๆ นี่เด้ บ่แม่นเกิดตอนตายแล้วไปเด้ อันนั้นเป็นคติแล้ว เป็นทางไปแล้ว อยู่ในคติห้าล่ะ คนไปเวียนว่ายตายเกิด คติแปลว่าทางไป อันเกิดจากความคิด ความคิดทำให้โกรธ คตินั่นก็ไปสู่นิรยคติ เรียกว่านรก คติทางไปอันความเกิดจากความคิดอยากได้นั่นอยากได้นี่ ตายในอารมณ์ความรู้สึกมีความอยากได้ นั่นแหละเป็นเปรตคตินะ คติอันความหลงมัวเมาอยู่ในทรัพย์สมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศ คติอันนี้เป็นเดรัจฉานคติเนี่ย <coughs> คติอันหนึ่งก็คติคนเนี่ย มนุษย์ คติอีกอันที่ห้านี่ก็คือเทวดา ก็เกิดคือเก่า เกิดเป็นหยังก็ทุกข์แม่งคือเก่าล่ะ เข้าใจว่าล่ะ เกิดเป็นหยังก็ซ่าง มันก็เบิดอายุของมัน เทวดาก็ไปจากคน มีหยังล่ะ เวียนว่ายตายเกิดอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าบ่อยากเวียนว่ายตายเกิด เฝ้าระวังความคิดเจ้าของเอาจ้ะ มันไปเนาะ ไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้อีกแล้วเนาะ ก็ฮู้ทันมัน อารมณ์ความรู้สึกเป็นแบบนี้ เลยเอิ้นว่าทุกข์ พอใจเลยเอิ้นว่าสุข ถ้าตราบใดยังมีความยินดีพอใจ สุขและทุกข์ก็มีความเกิดอยู่หั่นแหละ ต้องพยายามทำเข้าถึงความว่าง ความที่บ่มีอารมณ์ให้ได้ พอใจก็บ่พอใจ กล้าก็บ่มี กลัวก็บ่มี ตัวนี้ต่างหาก จึงบอกว่าทุกคนน่ะมีหลักของเจ้าของเอง สติปัฏฐานสี่ กาย เวทนา จิต ธรรม ก็แนะนำกันอยู่ตลอดตลอด นี่แหละจั่งว่ามันเฮ็ดให้กันบ่ได้ แต่เฮ็ดให้ได้อยู่นี่ บ่มีผู้ใดอยู่ฟาดขึ้นเบิดล่ะ บ่มีผู้ใดทุกข์จักคนเลยอยู่นี่ นะ เอา พอ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา นะโม สัพพัญญุตญาณะ เอเตนะ สัจเจนะ พุทธรักขิโต โหตุ พุทธัสสัง มังคะลัง โลเก เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสัมภาวะเย อะปะริมาณัง พุทโธ ธัมมัฏฐาโม ธัมมะสุติ สัมพุทโธ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ พุทธานัง ชีวิตัสสะ นะ สะตา เยนะจิ อันตะราโย กาตุง ตะถา เม โหตุ